สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือเรื่องของความแตกต่างของระนาบนะฮะสองระนาบระหว่างเอวกับไหล่ ที่เห็นณตอนนี้ที่ติดอยู่ละเกะละกะนะครับที่ตัวของอาโปนะก็คือนะติดที่ไหล่กับติดที่เอวนะครับเป็นตัวระนาบนะครับอ่ะ อาโปลองหันหน้าไปทางนู้นครับ อ่ะแล้วลองสวิงดูนะครับขยับมาหาพื้นที่ที่ อ่า backswing ขึ้นนะฮะเห็นไหมครับผมยังไม่อธิบายนะตอนนี้ให้ให้ดูที่เส้นสีเหลืองนะก็จะเห็นแล้วครับว่าระนาบนะวันนี้ผมจะพูดในสองมิติ นะก็คือระนาบในขณะที่มันหมุนนะครับ กับระนาบของ ของการเคลื่อนที่นะครับลักษณะของการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะฮะ สวัสดีนะครับ มุมมุมของของเอวนะครับมันจะใกล้เป็นเส้นขนานพื้นนะฮะ ส่วนมุมของไหล่มันก็คือจะปักพื้นนะอันนี้คือทุกคนคงคงจะทราบกันแล้วนะครับแต่ทำไมถึงจะเอามาพูดนะ เพื่อที่จะให้มาแก้ไขสำหรับคนที่ตีแล้วอชอบท็อปลูกนะครับ ก็คือ backswing ครับ จังหวะ downswing ลงมาเนี่ยนะครับมุมนะฮะของระนาบไหล่ซึ่งมันควรจะต้องกลับมานะครับสมมติคือตรงนี้อยู่ตรงนี้นะอ่ะกลับมานะครับหมุนกลับมานะครับ กลับอีกกลับอีกนะเนี่ยครับมุมเนี้ยมันควรจะต้องนะควรจะต้องประมาณเท่าเดิมนะ เท่าเดิม แต่คนที่ตี top เนี่ยก็คือ อ่ะไหล่นะเวลากลับมาแล้วเนี่ยครับไหล่ขวาเนี่ยมันระนาบมันยกนะมันก็เลยทำให้เหล็กหน้าเหล็กไม่ลงโดนพื้นมันก็เลย top นะเพราะนั้น คนที่สำหรับหัดใหม่คนที่ชอบตี top ต้องให้ความสำคัญกับการหมุนไหล่นะครับว่า ขึ้นนะครับไหล่ขวานะครับชี้โทษฮะไหล่ซ้ายชี้ต่ำลงขากลับมาไหล่ขวาต้องชี้กลับลงนะครับให้ให้อยู่ในระนาบเดิมอย่าให้มันยกนะครับ นี่คือสิ่งความสำคัญนะฮะที่ผมเลยอยากจะพูดถึงเรื่องของระนาบนะส่วนเอวก็ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับเอวเนี่ยผมอยากจะพูดในมิติที่ว่าการหมุนเอวกับการหมุนไหล่นะครับมันหมุนไม่ อ้าวกลับมาทางด้านนี้ครับ ขึ้นไป สังเกตไหมครับ ถ้าจะบอกว่านะครับไหล่เนี่ยหมุนได้ตอนนี้เก้าสิบองศาแต่ถ้าหมุนได้มากกว่านี้ก็คือบิดไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะไอ้นี่มันอาจจะไปไม่ถึงนะครับแต่มุมไหล่เนี่ยนะครับไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาแต่สะโพกเนี่ยคือถ้าวัดจาก ถ้าวัดจากมุมนี้นะแล้วหมุนมาได้เนี่ยก็มาแถวแถวไม่เกินหกสิบองศานะครับไม่เกินนะครับ แต่ไหล่เนี่ยมันจะไปได้ถึงเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศา เขาบอกคนตีไกล คนที่ตีไกลทุกคนนะครับจะมีความแตกต่างกันระหว่างการหมุนไหล่กับการหมุนสะโพกที่แตกต่างกันมากนั่นก็คือ ไหล่ได้เยอะสะโพกต้องได้น้อยเมื่อลบกันแล้วนะครับตัวเลขยิ่งมากแสดงว่าคนนั้นจะมีโอกาสการตีไกลมากกว่าการลบกันแล้วตัวเลขน้อย เช่น ไหล่หมุนได้เก้าสิบ สะโพกหมุนไปหกสิบลบกันแล้วได้แค่สามสิบแต่ถ้าบอกว่า ไหล่หมุนไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะสะโพกหมุนไปได้สี่สิบนะครับ แตกต่างกันถึงแปดสิบ เพราะฉะนั้นคนที่หมุนลักษณะนี้จะตีไกลกว่าลักษณะแรก นั่นก็คือแรงบิดอ่ะลอง backswing ขึ้นไปครับ แรงบิดของลำตัวนะครับ backswing ขึ้นไปแรงบิดของลำตัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อมีการคลายนะครับมันก็จะคลายแบบช่วยเป็นนะ double ก็คือแรงหมุนคลายขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่านึกถึงนะครับว่าสะโพกก็หมุนมากตามแนวไหล่ด้วยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าร่างกายคนเรามันจะต้องกลายเป็นนะฮะ หมุนลำตัว ทำให้ไม่ไกลและทำให้เกิดความไม่แน่นอนสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะลักษณะของการบิดที่เราบอกว่าต้องการแรงเกลียวเนี่ย ก็คือเราหมุนตัวและสะโพกให้น้อยที่สุดอย่าไปตั้งใจหมุนมันนะครับให้เบรกเบรกไว้หน่อยก็ไม่ถึงขนาดว่าโอ้โหอยู่นิ่งกับที่เลยครับเพราะอยู่นิ่งกับที่มันก็ทำให้ข้างบนหมุนได้น้อยนะเพราะฉะนั้นมันก็มีหมุนแหละแต่อย่าให้ไปตามนะครับจนกระทั่งตัวเลขนะครับมันใกล้เคียงกันไม่ใช่นะครับเบรกเบรกมันไว้นะครับบิดเฉพาะไหล่อันนี้จะทำให้เกิดแรงคลายเกลียวได้เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวนี้เนี่ยผมลดการตีแชงไปเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้หลักอันนั้นนะครับว่าบิดแล้วนิ่งนะแต่เข่าเนี่ยมันนิ่งเกินไปจนกระทั่งขากลับมาแล้วมันเกร็ง แล้วมันก็เลยทำให้การหมุนไม่สมบูรณ์มันก็เลยเกิดการแชงนะครับตอนนี้คือ อยู่แต่เข่าซ้ายผมจะบิดมาให้มันรีแลกซ์เพิ่มมากขึ้นหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดหยุดนิ่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับบิดนิดหน่อยขากลับมันจะ คลายเหมือนกล้ามเนื้อคนเราเนี่ยจะเหยียดได้ก็คือต้องหดก่อนนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันไปเหยียดอยู่คงที่แล้วมันจะ เหยียดอีกก็ยากแต่ถ้าเกิดมันหดนะเหมือนเราย่อเพื่อที่จะนะทุ่มย่อที่จะทุ่มไอ้นี่เหมือนกัน บิดเพื่อที่จะไปแต่ก็หมายความว่าไม่ใช่มาบิดตรงนี้นะพอบิดตรงนี้ปั๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันตึงแล้วมันไม่สามารถที่จะคลายได้นะบิดข้างบนนะบิดไอ้นี่เข่าบิดมานิดนึงนะส่วนตรงนี้ให้คงที่อย่าไปเหยียดเข่านะครับอย่าไปเบียดเข่าซ้ายดูอีกทีหนึ่งนะครับ Back swing ให้สุดนะครับ สุด นะครับไหล่บิดได้เยอะนะครับ สะโพกน้อย ตี ตีปุ้งครับ อ่ะหันอีกมุมหนึ่งครับหันมุมหนึ่ง มามุมนี้นะครับจะเห็นว่าระนาบของเอวนะครับมันจะ ไม่เอียงมากมันจะแทบแทบใกล้ขนานพื้นเลยแต่ไหล่นะอ่ะขึ้น นะไหล่มันจะนะมุมระนาบมันจะชี้ลง และขากลับก็ในขณะที่ Impact ก็ต้องนะต้องชี้ด้วยนะครับต้องชี้ด้วยคือจังหวะตรงนี้มันเร็วมากมันมองไม่เห็นนะเราไม่ต้องมาตั้งใจนะแต่ให้ความรู้สึกว่าเราต้องมีความรู้สึกว่ากดกดไหล่ถ้าภาษาบ้านๆที่เราเรียกกันก็คือล้วงไหล่นะล้วงไหล่ขวานะความหมายนั่นนะคือถ้าคนตีแล้วนะ ไหล่ขวาชอบบิดเนี้ยมันก็จะท็อปนะหรือลูกเข้าซ้ายได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นมุมของของไหล่นะครับ back swing นะแล้วกลับลงมาปุ๊บ อ่า นะครับ มันก็จะคงที่นะคิดว่าคงพอ จะเข้าใจนะครับที่จะเอ่อเอาไป work กันต่อนะครับผมให้เป็นสองประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือนะบิดไหล่ให้เยอะนะบิดเอวให้น้อยนะแต่เข่าซ้ายให้นะครับ ให้ให้งอครับบิดเข้ามาหน่อยนะให้มัน relax นิดนึงส่วนตรงนี้ให้นิ่งนะครับ ส่วนอีกระนาบหนึ่งที่อยากให้ความสำคัญก็คือ เมื่อไหล่ซ้ายบิดตอน backswing ขากลับมาในขณะเข้า Impact ไหล่ขวาก็จะต้องกลับเข้าที่เดิมนะไม่ใช่ไหล่ซ้ายบิดแล้วไหล่ขวาขึ้นเร็ว มีสองอย่างที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็คือ ตีท็อปหัวลูกกับสองลูกเข้าซ้ายนะในขณะที่มาเนี่ย มันก็คือจะทำให้ตรงนี้เอาอินง่ายนะครับเพราะฉะนั้นสองประเด็นนะวันนี้ในเรื่องของความแตกต่างของระนาบ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่เอาไปเช็คตัวเองนะครับหมุนตัวเองอยู่ที่บ้านหรือจริงๆแล้ว ทำมือเปล่าเนี่ยนะมันจะเป็นตัว ตัวฝึกซ้อมเช็คบอกเลยครับเนี่ยซ้ายต่ำกลับมาขวาต้องต่ำนะนี่เป็น basic พื้นฐานสำหรับคนหัดกอล์ฟใหม่ที่เราก็จะให้ฝึกการหมุนตัวนะ แต่เวลาไปตีจริง นะ มันมันกลายเป็นไม่ไม่ทิ้งขวาลงแล้วก็ไปอย่างนี้ก็ทำให้ คล่อมได้ง่ายนะเพราะฉะนั้น ย้อนกลับเข้าหา basic พื้นฐานนะ ขอบคุณนะครับ เครื่องดื่มนะครับ ตาช้างธนาคารออมสินนะครับนะ เป ซี โอ ทู นะครับแล้วก็ Play Eagle ครับ มูลนิธิกอล์ฟไทยสู่กอล์ฟโลกนะครับแล้วก็พันธมิตรอุดมพาณิชย์นะครับคารอนตอตเต้ซันเมาเทนบิสโตนนะรองเท้านะครับแพนนะครับ เสื้อกอล์ฟเดโบนะครับหนังสือพิมพ์กอล์ฟไทม์นะครับเพจ yakteegolf ที่นอนบอลลี่นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ซิกซอนนะครับผลิตภัณฑ์ พี เอ็ม จี แล้วก็ Fit for Better ขอบคุณมากที่ติดตามพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ